บริษัทเล็กๆของเรา ขาดทุนมาทุกปีมีพนักงานอยู่3คน
ครับผม
พูดง่ายๆหาญกล้าจะไปคุยกับ <laughs> บริษัทใหญ่ระดับโลกอย่างนั้นเพื่อที่จะมาขอเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ ครับผม
และคู่แข่งของเราเขาก็มีประสบการณ์มีเงินมากกว่าเราเป็นร้อยเป็นพันเท่าด้วย
ใช่เพราะว่าคู่แข่งผมเนี่ย มีอยู่5ราย
ห้า
ที่จะยื่นขอเป็นตัวแทน
เอาง่ายๆ ถ้าเปรียบเป็นรถใช่ไหม
ครับ
พวกนั้นเป็น BM Porsche Benz พี่นี่เป็นอะไรฮะ
อาจจะเป็น อะไรดัสสันช้างเหยียบอะไรรุ่นนั้นนะครับ <laughs> ครับผมครับผม
<laughs> รถเก่าๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม อืม เป็นยังไงฮะมันมีอะไรที่ทำให้พี่บิ๊ก
คือผมอยาก <coughs> พบอาจารย์
อืมพี่บิ๊กคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอาจารย์เหรอ เพราะพี่บิ๊กทำฮวงจุ้ย
มันไม่น่าเชื่อมันเหมือนฝันครับ
อืม เยอรมัน เลือกเรา
offer ผมเลือกผมเป็นตัวแทนแล้วก็
อ่าฮะ
สินค้าก็เริ่มขายได้
อือหือ